สิขึ้นสิสิขึ้นสิขึ้นอยู่เลข
สวัสดีเอฟซี
เลขอยู่กลางนะ
ทุกท่านสวัสดีคุณแม่นะคะ
สิขึ้นอยู่เลขตัวกลางเด้อ
ได้ตั้ง
ถ้าสิขึ้นสิขึ้นอยู่เลขหาเด้อ
บ่แม่ ได้ตั้งกล่องจะน้อยก่อนแม่ท่านได้ตั้งกล่องอยู่นะคะท่านผู้ชม
รับรอง แปดกับสี่นี่มันจะเจอวัดดีลูกหล่ะ แปดกับสี่นี่มันอยู่อยู่แล้ว สิมาขึ้นสิมาขึ้นหาเนี่ย หาว่าสิขึ้นหรือสิลงเท่าล่ะ
ค่ะ จ้าแม่ ตัวใดสิขึ้นสิลงวะติ
เออตัวได้สิขึ้นสิลง
จ้า
อืม ยายเป็นหาแปดสี่แล้วอะไร
ห้าแปดสี่บ่
เออจ้าจ้าสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
กำลังสิลุกได้เมื่อยเมื่อยแดดเมื่อยลม
อืมนั่งเรียนพักก่อนงวดนี้
อืม อืม เป็นหาแปดสี่แน่นอน
อืม
เป็นสูตรคำนวณแม่นบ่แม่
สูตรโหน
สูตรโหน
โหนจะแลมเพียน โหนจะแลมเลี่ยมเพชรรัตน์เป็นโหนประจำล่อหา
อืม
ซื้อตำราเพิ่นมาตั้งแต่ปีสามแปด
ค่ะ ค่ะ
จักปีจักปีเลขกับสิอยู่วงเก่าเลขดาวของเพิ่นมาลงไว้ในหนังสือ
ค่ะแม่
จ้ะ
และทุกมือนี่ภาคอีสานสิบ่มี
อืม
อืม
แต่ว่าคนใต้น่ะมีคนใต้นิยมเพิ่น
อืม
ค่ะ
คนแม่ไปอยู่ใต้แล้วแม่ได้ยินข่าวแม่ก็เลยสั่งขึ้นว่าบูชาห้าร้อยชุดหนึ่ง
สมัยตะกี้ติแม่
อ่าห้าร้อยก็บ่แม่นน้อยเด้อสบาย
จ้า
ก็ให้แม่ได้แก้จนจนเท่าทุกมื้อนี่ละลูก
อืม
เว้นงวดเดียว
จ้ะ
สูตรแก้จนบ่
งวดสี่ อ่าสูตรสี่สามน่ะก็ถือทั้งใต้ดินทั้งลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ
งวดแปดหนึ่งกับเก้าศูนย์ก็ถือเพิ่งมาเว้นงวดนี้ล่ะ แต่ว่าโตสองโตน่ะมันเข้าอยู่แล้ว แต่
จ้ะ
มันกับแม่พอได้กินเพราะว่าผัวบ่มีหาแล้วมีกันแค่นี้กับลูกสองคน
จ้ะ
นี่แหละหน้า คุณพ่อไอ้ปูหุนแชลมนี่แหละเป็นให้เป็นหน้าให้
จ้ะ
พอได้กินลูกหลานแต่ว่าบ่ได้ร่ำก็บ่ได้ว่าร่ำรวยหรอกพอได้กินน้ำเพิ่นไอ้พิษอยู่สองตัวหลัง
กะ จ้ะ
อืม
ถือหาตัวนะเลี้ยงกันไปเมื่อหาหกสี่หาตัวนะก็สร้างมันเถอะแล้วแต่
ค่ะ
ต้องคิดว่าวาสนาบุญวาสนา
ค่ะ
เราก็ต้องทำใจเนาะ
อย่าไปคิดว่า แมน
บ่แม่นว่าสิได้อย่างเดียวเนาะจ้าแม่
ของของ ของของจังสิกูบ่ได้งวดนี้กูบ่ซื้อแม่มันดอกมันบ่แมนได้ลูก
อืม
กูบ่เล่นมันดอกมันบ่แมนต้องว่าเออกูเฮ็ดบุญหน่อยบุญหลายซ้ำใดบุญกูพอได้ล้นทับบ่
ค่ะ
แม่คิดไปสิได้แม่บ่ได้ซีเรียสหยังหลายเด้
ถ้าดวงบ่มีมันก็บ่ได้นะจ้ะ
จ้ะ
บ่ได้บ่ได้
อืม
เอาคิดงวดว่างหันแปดหนึ่งผู้ใดว่าสิได้บ่ได้ขึ้นมากจักเม็ดเด้
ค่ะ
เบิ่งในหนังสือแล้วก็จำเอาไว้ว่างวด เจ้านี่มันเข้ามาสองงวดแล้วสามงวดแล้วในใจเด้
ค่ะ ค่ะ
สองหกมันก็เข้า
ค่ะ
สิบแปดมันก็เข้างวดว่างหันบ่บ่เสือกมันก็ยังเข้า
<laughs>
งวดเลยว่างหัน
ค่ะ ค่ะ
ใจนี่บ่เสือว่ามันสองงวดแล้ว
นะคะ ค่ะ
มันก็ยังเข้าแต่ว่ามันมันมันเข้าตกกลับมันเข้าแปดเก้า
นั่น ค่ะแม่ อื
มันมันมันหายแต่ตกกลับมันล่ะ
ม อืมก็บ่เป็นหยังคันเฮากลับไปกลับมาหักได้เด้คันเฮากลับไปกลับมาหักได้พูดถึง
แต่ว่างวดงวดนี้นั่น อ่า แม่น
ค่ะ
แม่งวดนี้นั่นแต่ว่าแม่ตีว่ามันสิเข้าจังใดแม่บ่ฮู้แม่ตีทั้งเทิงนั่นเป็นในห้าแปดห้าสี่หรือหยังก็ได้เป็นมีสามตัวนี้แต่ตารางแม่แน่ใจว่ามันสิคือล่างกันเทิงแม่บ่ฮู้สิบสามสามสิบเอ็ดมาแน่
ค่ะ
วันวันที่สองเนี่ยบ่แม่
อ๋อ
แม่นแต่ว่าแม่แม่ใจว่าเป็นเป็นลางแต่ว่ามันอาจสิเข้าเทิงกันก็ได้
สิบสามสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เพราะอยู่ในหนังสือแม่มันก็มีอยากจะตังเบิ่ง
อืมเอามาเบิ่งแม่แม่มาโซ่เอฟ
สิบสามสามสิบเอ็ดมันก็มีหมด
ซี โซ่จักหน่อยแหน่ตำรา
อย่าว่าบอกอย่าว่าลบหลู่มันเถอะนี่แม่บ่เชื่อมันนี่งวด
ค่ะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เอามาแล้วเหรอตัวนี้
เออนี่บ่ว่าเอานี่ของงวดก่อนที่ว่างวดว่างหันนี่นี่ที่แม่บ่เชื่อมันนี่
อ๋อ ค่ะ
นี่มันออกมา
โอ้แปดเก้า
เออแล้วงวดสิบแปดก็อยู่นี่
อืม ค่ะ
แม่เชื่องวดนี่แม่
มันก็อยู่ในเล่มนี่ล่ะ อยู่ในตำราในนี่
มันอยู่ในเล่มนี่ล่ะนี่เลย
เอาแม่ความแม่อีหลี
มันพาสองงวดมางวดนี่แม่บ่เชื่อมันเพราะว่ามันเข่าแล้วงวดบางหันนั่น
มันเข้าแล้วบ่เชื่อ
เออ บ่เชื่อ
คันเชื่อนี่ถึก
ถือพอมางวดนี่มันให้อันนี้บัดมันให้สิบสามสามสิบเอ็ด
บัดมางวดนี้เอาพี่น้องสิเชื่อบ่เชื่อตัวใดแม่
เออสิบสามสามสิบเอ็ด
สิบสามสามสิบเอ็ดเอาพี่น้องฟังไว้เด้อ
หนึ่งสาม
นี่
ค่ะเด้อ
สามหนึ่งสาม
สาม
สาม
หนึ่ง
เออแต่ว่ามันจะออกเป็นตัวกลับ
หนึ่ง อ๋อ
มันจะออกเป็นตัวกลับ
ถ้าให้หนึ่งสามมันอาจจะเป็น
จ้า
เออ
สามหนึ่งสิบ่คะแม่
เออ
เฮาก็กลับไว้นำ
เออแล้วมันก็ตรงกับหนังสือแม่แต่จะตังเบิ้งอีกเอาแม่แน่ใจแต่ว่ามันสิอยู่ล่างอยู่เทิงนี่แม่บ่รับรองเด้อ
จ้าแม่ หลังจากที่ได้ใบอันนี้มาแล้วแม่ก็สิมาคำนวณแล้วก็มาเบิ่งแล้วก็มาใส่กับตำราอีก
เออ นี่เด้ นี่เด้ อีของงวดงวดนี่ล่ะนี่
มันก็
อันนี้ก็ตรงกันอีก
เออมาตรงกันอีก
เอาพี่น้องตรงกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
หนึ่งสามสามหนึ่ง
เออแต่ว่าต้องดักมันไปโลด
นี่พี่น้อง
จ้า
ดักล่างดักเทิงมันไปโลดนี่
ตรงคัมภีร์
เนาะ
เออ
แม่อีกละ
แม่มันจังสิบ่เสียดายเนาะ
เออมันตรงคำพี่แม่ตอน
ค่ะ
จ้า
นี้
ค่ะ
ยิงงวดว่างานมันกับเขาอยู่แต่ว่า
นี่บอกคำพี่บ่เนี่ย
นี่แหละคำพี่โอ้ลูกหลานมัน
โอ้ โอ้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 
นี่แหละคำพี่โหนแฉลมเฮาล่ะแต่ปีสามแปดส่วนนั้นนี่ล่ะ
เอาเอฟซี เดี๋ยว มันแหงอันนี้เนาะป้าดเบิ่งแม่เราเก็บไว้
อย่าจับแหงได้เขาจะบ่ได้คัมภีร์อีก
ก็ได้คำพี่อีกเด้อลูกหลานนี่
โอ้โอ้เดี๋ยวให้อีแม่บอกสัน
พี่น้อง
เอฟ ซี จับบ่ได้
ค่ะให้คุณแม่พิจารณาให้เนาะค่ะเนาะคัมภีร์อีแม่นี่
เออเออ อืม
มันเปื่อยแห้งแล้วได้เดี๋ยวนี้
มันเปื่อย
แต่ปีสามแปดพุ่นเนาะ
ลูก จังว่าลูกว่าค่ะแม่นเอาไปอันนั้นได้แต่ว่าแม่เพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นเอาไว้นี่
เอ อย่านย่านคนนี้
ให้ให้เราจับผู้เดียว
นี่เด้งวด
ฮะเอาแต่
แม่น
งวดสิมานี่เด้อนี่นี่
ตัวเลข
พี่น้อง
นี่งวดสิมาแล้วเล่มเล่มน้อยนี่เก้าเจ็ดเด้
อืม
ค่ะแม่
มันอยู่ในชุดเดียวกันหมด
คัมภีร์เรามีแต่ใบขังๆมีแต่เหลี่ยมขังๆ
แม่นอ่ะน้องมิวยิ้ม
อืม
<laughs> อยู่ได้ย้อนคัมภีร์เนาะน้องมิว
อยู่อยู่ได้เพราะคำนี้เด้
ค่ะ
งวดงวดว่างหันงวดไอ้
แม่ว่านี่ล่ะตัวซอยให้หายจนติแม่
นี่ดิ
ค่ะ
เก้าเจ็ดแต่เฮาบ่ได้นำเพิ่นมันหลายต่อหลาย แล้วอย่างนึงแม่ขายเลขบ่ดีแม่บ่มีกระจิตกระใจเลย
จ้า ค่ะ
แล้วมางวดนี้มันก็ตรงอยู่นี่แปดแปดแปดห้านี่ อยู่นี่มันเป็นแปดสี่อยู่นี่มันเป็นแปดแปดห้าเห็นบ่
อืม
นี่แหละนี่มันให้แปดสี่นี่เก้าเจ็ดเขาก็กอดข้อกันมาแล้วนี่
ค่ะแม่
แปดสี่
งวดเมื่อกี้เก้าเจ็ดมันกอดคอกันมา
อ่าอ่า
ถ้าใครรูดนี่คือได้เนาะค่ะเนาะ
ได้ได้ได้นี่เรามันสิมาในชุดเดียวกันหมดได้เลขพวกนี้
อืมบัดนี้สองพฤษภานี่
งวด
สองพฤษภาเออ
นี่ยึดสิยื่นนี่แม่นบ่แม่
อยู่นี่สองพฤษภาแล้วเพิ่นว่าซื้อเลขตัวใดก็ตามอย่าให้ขาดแปดกับหนึ่ง
อืม
งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดกับ
งวดวันที่สองพฤษภา
เอออย่าขาดแปดกับหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
ก็งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่า
ให้มีแปดกับหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ซื้อตัวใดก็ได้แต่อย่าขาดหากับหกมันก็มาหาเทิงนี่เด้
จ้า
อืม
เพิ่นเล่งตัวเดียวนั้นแม่นที่สุดสองตัวตัวเดียวแม่นโหน
อืม
จ้าแม่
แฉลมเพชรเลี่ยมเพชรฉลาดซื้อเพิ่นห้วยห้วยลูกไส้ข่อย
ค่ะ
อ่าลูกไส้คืออ่อนแท้เนาะ
แต่ว่า ถ้าเฮาถ้าเฮาเบิ่งตามตามตำราแม่ตามอันนี้
เออ อ่า
มันสิมีแค่สิบหางหนึ่งเด้เจตังเนาะ
เออ แม่นมันสิไม่แค่นี้
เนาะจ้ะนี่แหมมันจะมี
ตามตำรา
เออ
เพิ่นให้สามแปดสี่เนาะจ้ะ
เออเออ
สามตัวมาหนึ่งหรือสองตัว
เออ เออเพิ่นก็เว้าอยู่
เนาะนี่ จ้ะ
แต่งวดงวดก่อนนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นไก่ตามแต้มหนึ่งมันก็ออกสิบแปดเดี๋ยวมันก็ออกสิบเจ็ดเลขชุดนี้ส่วนมากลางสิขึ้นเทิงเทิงสิลงลางมันสิสลับเห็นบ่เพิ่นให้สิบเจ็ดมันออกสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
งวดงวดโอ้งวดก่อนพุ่นตรงเด้แต่ละสวดสิบงวดก่อนนั่นนี่งวดมันงวดนี่บ่ออกแปดสิบเอ็ดอยู่มีอยู่เขามีเป็นงวดเออ
นี่นี่หนึ่งเมษาแม่พี่นี่แปดหนึ่งตรง
เออ เออออกมันออกอ้ยู่เด้
โอ แม่นอีหลีตัวพี่
ๆค่ะ
อย่าว่ามันบ่ออกแต่เฮานำมันได้บ่อีกอย่างหนึ่งแม่เป็นคนบ่ค่อยมีเงินหลายแม่หาผู้เดียวสิ
น้อง
อ
ซื้อหลายกับ
ว่าเป็นหยังดอกแม่
ืม
เกินกำหนดก็บ่ได้เออให้เพิ่นน่ะเพิ่นตามนี่ล่ะ
เว้าให้ เอฟ ซีฟัง พิจารณาเอา
แต่ถ้าอยู่ในหนังสือน้อยนะมันสิมีอยู่หาโตคือกันกับงวดวังหันงวดวังหันมันไหนหนึ่งเจ็ดเก้าห้า
คุณ
จ้าแม่
มันก็ออกมันผิดแปดอีตัวเดียวในเลขสามตัวแต่เก้าเจ็ดมันออก แต่มางวดนี้มันให้เจ็ดห้าสามศูนย์แปด
ค่ะ
เจ็ดห้าสามศูนย์แปด
สามอยู่ในหนังสือน้อยนี่เด้
จ้า
แต่ว่าแม่แน่ใจว่าถ้างวดถ้ามันลงรางแล้วงวดนี้มันสิขึ้นเทิงแปดหาอย่างเป็นสี่นั่นแหละเดี๋ยวนี้
ค่ะแม่
อืมจ้า
แต่แต่ว่าสิบสามนี่แม่ แม่สิเอาอยู่พ่อเอาเพราะยังมันน้ำตัวนี้น้ำนี่ตัวนี้ก็แม่นนี่นี่
คือว่ามันตรงกันแม่นบ่จ้ะแม่
มันตรง
เลขมันชนกัน
เออมันเลขมันชนกันเด้อ
ค่ะ
แม่บ่แม่ แม่บ่ทีมเพราะยังแม่จับไว้ของแม่ทุกงวดดิ
แม่มันเข้ากี่งวดติดแล้วที่มันชนกันนะคะ
นี่เด้อ งวดนี้มันให้เก้าศูนย์อีแม่ถือนี่เด็กก็ถือจากตัวนี้
ค่ะ
อืม
กับมันมาตรงกับอีตัวนี้
อ๋อ
ค่ะ
มันมาตรงกันปุ๊บพอมางวดวางหันเด้ฮะนี่
ค่ะ
พอมางวดวางหันปุ๊บมันก็ตรง
อืมคนอีแม่เราต้องเบิ่งหลายๆอันมาใส่
แม่
นี่
กัน
แม่ถูกงวดวันที่ไอ้หนึ่งเมษาเนาะแม่
นี่ เออนิวมันเกตเก้านี่เห็นบ่
ค่ะ
นี่
เจ็ดเก้า
มันมีมาตรงกันอยู่ไอ้มันมาเพี้ยนกับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันขึ้นเทิง
จ้า
แต่ว่าเกตเก่ามันมันลงลาง แต่ว่างวดสิบสามนี่มันตรงกันในบาทนี่มันตรงกันหมดเลยทั้งข้างนอกทั้งใน
อ
ทั้งหนังสือืแม่มันก็ตรง
ม ตรงกันหลายเล่ม
เออ ตรงกันหลายเล่ม
เทิงไอ้คัมภีร์เทวดาเทิงไอ้ตำราที่ได้มาแต่ละสำนัก
เออกระตรง เออ เออ แม่แม่ต้องบอกเจตังว่า
แม่มาวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชม
แม่แม่สิเอาเลขมาเบิ่งซะก่อน
เมื่อนั้นแม่บอกว่าแม่สิรอชุดนี้ละห้าใบห้าใบได้เนาะแม่
เออแม่รอชุดนี้ ห้าใบแม่ซื้อชุดละห้าใบ
ห้าใบอันนี้เอามาวิเคราะห์ปุ๊บมันตรงกับไอ้คัมภีร์ของแม่
เออ แมน
ก็คือหนึ่งสาม
แต่ว่าลางเทิงน่ะเออ
สามหนึ่ง
แต่ว่าแม่บ่รับรองเด้อให้เขาไปเล่งเอา ให้เขาซื้อซื้อดักดีดีกว่ามีหน่อยซื้อตำหน่อยมีหลายซื้อตำหลาย
อืม อ่ะให้พิจารณาเอา
แต่สิบสามนี่แม่ปักใจ
เลข
ปักใจหนึ่ง
เออ
ปักใจคือหนึ่งสามแต่ว่าอย่าลืมกลับ
เออ เออ อย่าลืมกลับเด้อ
เทิงลาง
เออ ถ้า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 คือจังแม่เนี่ยถ้าแม่มักเทิงหลาย
จ้ะ
แม่ซื้อเทิงห้าสิบบาทลางยี่ห้าบาทแม่ซื้อแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่มักลางหลายแม่จะซื้อลางห้าสิบซื้อเทิงกี่บาท
ค่ะ ค่ะ